คุณได้เจอกับนักรักแล้วหรือเปล่า เพราะแม่หมอเห็นถึงสายตา ความหวาน ความแบบอยาก support คุณที่เข้ามาแบบด้วยความหวาน เข้ามาด้วยความแบบรัก แล้วก็รักแบบลุ่มหลงมาก เป็นสายเปย์เลยแหละเนาะ คุณอาจจะดิวอยู่กับคนที่คลั่งรัก คนที่แบบบูชาในเรื่องของความรักเลยก็ได้ตอนนี้ เพราะเขาคนนี้มีความแบบบูชาเรื่องของความรัก มีความคลั่งไคล้ในตัวคุณ แล้วก็ออกแนวชื่นชมคุณ พร้อมจะสนับสนุนคุณ แม่หมอเห็นถึงที่เขาเนี่ยจะเข้า มาพูดคุยกับคุณเร็วๆนี้นะคะ คุณจะได้คุยกับเขานะ เขาอยากเข้ามาแบบเร็วๆอ่ะเนาะแปดไม้เท้าคือการได้เริ่มต้นนะคะ สิ่งดีๆด้วยกันการพูดคุยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักที่สร้างหลักปักฐานด้วยกัน เขาเนี่ยอยากเข้ามาเติมเต็ม เข้ามาดูแล take care คุณ และเห็นถึง Wheel of Fortune เป็นเหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน ไม่มีคำว่าบังเอิญที่คุณกับเขาได้มาเจอกันอย่างแน่นอน แล้วเนี่ยหนึ่งเหรียญน่ะมันคือหนึ่งเหรียญที่เป็นความรักที่แท้จริงหากว่าเขาบอกว่าเขาชอบคุณก็คือชอบคุณหากว่าเขาไม่บอกว่าเขาไม่ได้มีใครคำพูดนั้นเป็นเรื่องจริงค่ะ ให้คุณเชื่อในคำพูดของเขาได้เลยค่ะ และหมอเห็นความแบบโอ้โหหนึ่งเหรียญ ไพ่ ครอบครัวขึ้นอีก การที่เขาเข้ามาครั้งนี้มันจะเปี่ยมไปด้วยความสุขนะคะ เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ perfect ทุกอย่างเลยอ่ะ มีการเงินนะคะ ได้อยู่กับพ่อแม่ลูก คุณตาคุณยายในบ้านหลังนี้ทำกับข้าวกินอาหารด้วยกัน อยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา อยู่กันด้วยความสุข อยู่กันแบบสงบสุข ไม่ได้อยู่แบบวุ่นวาย หรือมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาแข่งแย่งชิงดีทำให้คุณกับเขาต้องพลัดพรากกันเหมือนในอดีต ไม่มีแล้วค่ะ คนคนนี้เป็นคนไม่เจ้าชู้ รักใครรักจริง แล้วเขาพร้อมจะทุ่มเทเพื่อครอบครัวนะคะ สร้างอนาคตไปกับคุณ เขามีความแบบทะเยอทะยานในเรื่องของการหาเงินนะ เป็นนักธุรกิจได้เลยนะคะ เป็นคนที่มีหัวทางด้านการค้าที่ดีมาก แล้วเป็นคนที่มองทางไกลนะคะ มองการไกล ขยันขันแข็ง แล้วก็พร้อมจะสร้างครอบครัวไปกับคุณนะเขาจะทำทุกอย่างให้คุณมีความสุข เท่าที่เขาจะทำได้แม่หมอเห็นถึงตัวคุณเองก็มีความฉลาดมีดีอยู่พอตัวเหมือนกันแล้วไพ่บอกว่าช่วงนี้ มีโอกาสนะหน้าที่การงานเกิดความสำเร็จเกิดความราบรื่นเกิดขึ้น อารมณ์ขี้เกียจของคุณถึงแม้ว่ามันจะมีอยู่บ้าง แต่สุดท้ายพอคุณตั้งใจทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ทันเวลานะคะ ช่วงนี้มีโอกาสนะที่เรื่องของการงานการเงินเกิดความสำเร็จเกิดขึ้น มีโอกาสได้เจรจากับลูกค้าเจ้าใหม่ๆ แล้วก็จะได้ลงเอยทำงานร่วมกัน หรือมีการเงินที่มีทิศทางที่ดีขึ้น ชาวกองนี้โอ้โห King of Pentacles มีโอกาสนะคะที่คนรักคนนี้นะคะที่เป็นเศรษฐีท่านใจดีคนนี้จะพาคุณไปสู่เส้นทางใหม่ที่เป็นเส้นทางครอบครัวนะคะที่อยู่กันด้วยกันแบบโอ้โหเป๊ะเวอร์อลังการรวยมากบอกเลยว่ารวยเขาคนเดียวก็รวยแล้วแล้วคุณก็มีเงินเนี่ยสองคนมาอยู่รวมตัวกันน่ะก็จะเป็นอภิมหาเศรษฐีเลย เพราะว่าคุณเคยเชื่อไหมว่าต่อให้เรามี10มือแต่ถ้าเรามีสมองเราสามารถจะปั้นทุกอย่างกลับคืนมาได้เหมือนเดิมอันนี้ก็เหมือนกันค่ะเขาเป็นคนที่ฉลาดขยันขันแข็งคุณก็มีความแบบมุ่งมานะในการทำงานหาเงินเป็นคนที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองแล้วได้มาเจอกันได้มาอยู่ด้วยกันน่ะคุณคิดดูสิว่าความปังมันจะขนาดไหนในเรื่องของการเงินในเรื่องของความสมบูรณ์ perfect ในเรื่องของครอบครัวชื่อเสียงกิริยศก็พอๆกันเลยการงานก็ดีมากอยู่ด้วยกันและดวงมันเสริมกันในเรื่องของการเงินในการทำธุรกิจครอบครัวถ้าทำธุรกิจครอบครัวด้วยกันนะโหแม่บอกเลยว่าคุณมีโอกาสได้ร่ำรวยเป็นได้จับเงินล้านได้จับเงินล้านเงิน10ล้านเงิน20ล้านอย่างแน่นอนค่ะ ขอแค่คุณลงมือทำนะเพราะฉะนั้นก็เป็นข่าวดีเนาะที่ทุกคนได้ผ่านมาคลิป random คลิปนี้เนาะเพราะฉะนั้นใครที่ผ่านมานะคะแล้วก็รู้สึกว่าพลังงานตรงกันมากเลยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากเปิดดวงเสน่ห์เมตตาเปิดดวงเศรษฐีบูชาราหูบูชาโภคทรัพย์ ขอแนะนำพิธีกรรมจุดเทียนเสน่ห์วันที่ 23 กรกฎาคมนี้นะคะที่มีการทำพิธีกรรมอย่างเคร่งครัดนะคะพิธีกรรมจุดเทียนเสน่ห์นะคะมีความเชื่อว่าใครได้จุดจะเปิดดวงเสน่ห์นะเมตตาเป็นที่รักของทุกคนที่พบเห็นเปิดดวงมหาเศรษฐีเปิดดวงมหาเสน่ห์ในวันที่ 23 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันกลางคืนที่มีดาวของราหูเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วแม่หมอยังเปิดดวงของความร่ำรวยมหาเศรษฐีด้วยการให้ทุกคนจุดเทียนราหูค่ะ จุดเทียนราหูดีเรื่องอะไรคะจะเสริมเรื่องอำนาจบารมีเน้นอำนาจเน้นความร่ำรวยเน้นมหาเศรษฐี เน้นคนที่ทำธุรกิจการงานให้ได้เงินแสนให้ได้ตามเป้าให้ได้ตามยอดตามที่คุณต้องการเพราะมันคืออำนาจคนที่ทำงานผับกลางคืนและพวกนี้บูชาราหูได้จะดีมากแล้วจุดเทียนเสน่ห์อีกโหปังคูณ2ค่ะเพราะว่าคุณจะได้ทั้งเสน่ห์เมตตาได้ทั้งอำนาจแล้วได้ถึงความร่ำรวยทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จขจัดปัดเป่าอุปสรรคทั้งหมดออกไปหรือใครต้องการจุดเทียนนพเก้าอันนี้จะเป็นการสะเดาะเคราะห์นะคะเปิดดวงบารมีนะคะสะเดาะเคราะห์กลับเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีเหมือนได้เกิดใหม่เหมือนตุยแล้วเกิดใหม่ แล้วการจุดเทียนนพเคราะห์คือการขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายมันออกไปเนาะและเหมือนการได้เริ่มต้นใหม่คือการเปิดดวงการเงินเปิดดวงการงานเปิดดวงความรักทำอะไรก็จะทำให้เราแบบประสบความสำเร็จ การจุดเทียนนพเก้าคือการครอบคลุมนะคะเรื่องต่างๆทั้งจักรวาลเนาะแต่เทียนเสน่ห์เทียนราหูถ้าจุดคู่กันได้จะดีมากค่ะเพราะฉะนั้นใครสนใจสามารถจับจองบูชาเทียนนะคะ เข้ามาหาแม่หมอทางไลน์ได้เลยสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ24 ชั่วโมงค่ะ